สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์ ช่วง เพียวไลฟ์ Get Rich
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Pure Life Get Rich ค่ะ ช่วงเวลาที่จะเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยน นคติในการสร้างธุรกิจค่ะ ให้คุณประสบความสำเร็จได้ง่ายและรวดเร็วที่สุดไปกับ Pure Life ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีแขกรับเชิญท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นบุคคลที่เคยประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพที่สามารถสร้างธุรกิจได้เป็นหลายร้อยล้านกันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม แต่ก็มีช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะที่เขาได้ประสบปัญหาทางด้านธุรกิจนั่นก็คือธุรกิจที่เป็นฟองสบู่แตกนั่นเองค่ะ บริษัทเนี่ยขาดทุนไปนี่มาก ๆเลยค่ะ แต่วันนี้เนี่ยเขาได้มาเริ่มต้นใหม่กับงานทางด้านเครือข่ายกับธุรกิจกับเพียวไลฟ์ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณพิธาพรสิริเวชหรือคุณแม็กซ์นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห นัดเกริ่นแบบว่าประวัติคร่าวๆมาสักขนาดนี้ตัวนัดเองนะคะ
ฮะ
ยังอยากรู้ประวัติของคุณแม็กซ์เลยค่ะ
ครับ
ให้แนะนำตัวกันคร่าวๆสักเล็กน้อยค่ะ
ครับ ด้วยความยินดีครับก็เรียกสั้นๆว่าว่าแม็กก็ได้นะครับก็ถือว่าเป็นเป็นเพื่อนกันนะครับหรือว่าเป็นพี่เป็นน้องหรือเป็นลูกเป็นหลานก็ได้นะครับ ก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมารายการอยู่บ้างนะครับเอาย้อนหลังซึ่งคร่าวๆแล้วกันนะครับคุณนัทครับก็ส่วนตัวเป็นเป็นเด็กบ้านนอกนะครับเด็กต่างจังหวัดนะครับภาคใต้นะครับก็เรียนมาก็จบทางด้านมัธยมมัธยมปลายนะครับมัธยมต้นที่ต่างจังหวัดแล้วก็มาต่อ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มัธยมปลายที่กรุงเทพนะครับและหลังจากนั้นก็ไปเรียนต่อที่อเมริกา
อืม ค่ะ
นะครับจบทางด้านบริหารธุรกิจนะครับปริญญาโท ของ Cleveland State University นะครับด้านด้านการการควบรวมกิจการก็คือการการซื้อบริษัท
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็เอามา ทำให้มันแข็งแรงขึ้น แล้วก็ขายบริษัทนั้นไปเพื่อเอากำไร
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับเราเราเรียกว่าเป็นธุรกิจของการ merger acquisition นะครับ
ค่ะ
ในเมืองไทยปัจจุบันน่าจะมีเริ่มสอนแล้ว
อืม
นะครับซึ่งเมื่อก่อนตอนที่สมัยที่ที่ที่พี่เรียนอยู่มันยังไม่มี
ค่ะ
นะครับแล้วก็เนื่องจากว่าจบมาทางด้านนี้โดยตรงช่วงนั้นเราก็ไฟแรงเนาะเพราะว่าจบมาใหม่ๆตอนนั้นก็อายุประมาณสักยี่สิบสาม
ค่ะ
ยี่สิบสี่
อืม
ช่วงนั้นนะฮะก็เนื่องจากเรียนมาทางด้านธุรกิจแล้วก็เราถูกสอนมาว่า ทำธุรกิจที่ดีเนื่องจากว่าที่ที่ที่ต่างประเทศเนี่ยทำธุรกิจระดับ billion
ค่ะ
มันก็ถือว่าไม่ใหญ่มาก แต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบยกมาอยู่ในเมืองไทยมันถือว่าใหญ่พอสมควรใช่ไหมครับ
ค่ะ ก็ใหญ่ใช่ค่ะ
จำได้ว่าตอนที่จบมาใหม่นี้มีเงินอยู่ประมาณ ยี่สิบกว่าล้าน ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
อืม
ล้านประมาณเนี้ย
กับการสร้างธุรกิจที่เพิ่งเริ่มต้นเลยใช่ไหมคะอืม
ใช่ฮะก็คืออยู่ตอนที่อยู่อเมริกานี่ก็มีเงินเงินส่วนหนึ่งจากแต๊ะเอียบ้างที่บ้านเป็นเป็นลูกหลานคนจีนใช่ไหมครับแต๊ะเอียบ้างอะไรบ้างก็ไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าไปใหม่ก็ไม่รู้จะใช้ที่ไหน
ค่ะ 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 ค่ะ
เราก็พูดภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยเป็นในช่วงนั้นใช่ไหมครับเพื่อนก็น้อย
อืม ค่ะ
คนต่างชาติเขาก็ดูดูถูกเราเพราะช่วงนั้นนะฮะปัจจุบันก็ก็ถือว่าอิสราแล้วล่ะ
อืม ค่ะ
ก็ก็ไม่ค่อยได้ไปไหนนะครับพอจบกลับมาก็เงินก้อนนั้นก็ยังคงอยู่แล้วก็ไปเล่นหุ้นที่อเมริกาก่อนกับซึ่งช่วงนั้นหุ้นอเมริกาค่อนข้างจะจะ
ค่ะ
growth มากจะจะจะขาขึ้นมาก
อืม ค่ะ
ก็ได้กำไรมาพอสมควรนะครับพอจบกลับมาก็ได้เงินทุนก้อนนี้ครับจากก้อนแรกลูกจะสามล้านบาทมึงโตเป็นยี่สิบกว่าล้านในระยะเวลาประมาณเกือบเกือบสี่ปี
อืม
ครับแต่ผมอยู่อเมริกาหกปีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เอาก้อนนั้นมาลงทุนต่อที่บ้านเกิดนะครับ
อืม
ช่วงนั้นเป็นยุคของรัฐบาล พลเอกชาติชาย
ค่ะ
นะครับทุกคนจะรู้ดีว่าโอ้ช่วงนั้นเศรษฐกิจเฟื่องฟูมากเลย
ค่ะ
ที่ดินซื้อวันนี้ขายพรุ่งนี้ก็กำไรละนะครับจะหาเงินสิบล้านร้อยล้านเนี่ย
ค่ะ
โอ้หมูมาก
ค่ะ
ใน piece of cake ตอนนี้ที่เราเรียกกันนะโอ้ย piece of cake หาเงินนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมลงทุนก้อนแรกก้อนแรกยี่สิบกว่าล้านแต่ว่าลงทุน เป็นหนี้แบงก์ก้อนแรกหกล้านบาทก็คือยี่สิบ ยี่สิบกับหกก็เป็นประมาณยี่สิบ ยี่สิบหกล้าน
หกล้านค่ะ
ใช้เวลาประมาณสามปีเข้าปีที่สี่ ผมมีหนี้ทั้งหมดสี่ร้อยแปดสิบล้านบาท
อืมจริงเหรอคะ
ฮะ นะครับจากนั้นแต่ว่าธุรกิจก็โตขึ้นเยอะด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับมีธุรกิจทั้งหมดประมาณ ห้าหก บริษัทในเครือ
อืม
นะครับมีทั้งปั๊มน้ำมันหลายแห่ง
ค่ะ
สาม สามแห่ง
ค่ะ
รถบรรทุกน้ำมันหนึ่งร้อยกว่าคัน
ค่ะ
ทำทำธุรกิจตามยุคสมัยนิยมครับเวลานั้นนะครับทำหมู่บ้านแต่หมู่บ้านก็กำไรเยอะนะช่วงนั้นเนื่องจากว่าเป็นธุรกิจที่สร้างก็จบเร็ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็ อีกหลายๆอย่างที่กำลังเริ่มทำตามมา แต่ทุกๆอย่างก็เป็นอนิจจังนะครับเพราะว่าเราเดินหน้าอย่างเดียวจนลืมมองว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ไงคุณนัท
ค่ะ
ก็ไม่ใครไม่คาดคิดเหมือนกันว่าวันที่เรากำลังจะ ซื้อรถเบนซ์ที่สามคัน
ค่ะ
มีคนขับรถมีอะไรเยอะแยะหมดเลย ฟ้ามันกำลังตั้งเขามาทุกคนไม่รู้
อืม ค่ะ
เราเองก็ไม่รู้ว่าวันนั้นเนี่ยหลังจากนั้นอีกเพียง ห้าปีเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ค่ะ
นะครับอย่างน้อยเนี่ยผมก็อยากเชื่อว่าประสบการณ์ที่ที่แย่ของผมประสบการณ์ข้อผิดพลาดของผมเนี่ยจะได้เป็นข้อคิดของท่านผู้ชมเพื่อไม่ต้องให้เจอเหมือนอย่างผมที่ผมเจอแต่ปัจจุบันผมผ่านจุดนั้นมาเยอะแล้วนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายทอดสิ่งที่ผมเจอให้ให้ฟังนะครับแล้วก็บอกเหตุผลว่าเพราะอะไรผมถึงไปยืนอยู่ที่นี่เวลานี้นะครับดีไหมครับ
อืมดีมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมเชื่อว่าประสบการณ์นะคะของคุณแม็กเนี่ยคือเจอทั้งอุปสรรคมากมายเจอทั้งความสุขแล้วตอนนี้เขาก็ได้พบความสุขที่แท้จริงแล้วนะคะในการหันมาสร้างธุรกิจเครือข่ายค่ะและช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกับคุณแม็กกันต่อนะคะอย่าเพิ่งหนีไปไหนค่ะ
ครับ ครับ
คุณใช่ไหมที่ทรมานกับอาการท้องเสีย ระบบขับถ่ายผิดปกติ โปรดอย่ามองข้าม เพราะอาจลุกลามสู่โรคมะเร็งลำไส้ มะเร็งตับหรือโรคร้ายอื่น ๆ ตามมา ขอแนะนำนวัตกรรมล่าสุดที่คิดค้นมาเพื่อการดีท็อกซ์สารพิษในร่างกายที่รวมสารอาหารสกัดเข้มข้นจากธรรมชาติกว่า สิบ ชนิด เพียงซองเดียวมีคุณค่าเทียบเท่าผักผลไม้จำนวนมาก
ระบบขับถ่ายผมกลับมาเป็นปกติ ท้องไม่ผูกเหมือนแต่ก่อนแล้วครับ
ดื่มมาได้สองสัปดาห์แล้วค่ะ น้ำหนักลดลงไปสี่กิโล ผิวพรรณก็ดูดีขึ้นด้วยค่ะ
ผมดื่มไปสามเดือนกว่าๆสายตาเริ่มดีขึ้นกำลังก็ดีขึ้นเริ่มแข็งแรงเดินช่วยตัวเองได้อะไรได้
การดูแลสุขภาพที่ง่ายได้ผลจริง มั่นใจได้ด้วยมาตรฐานจาก เอช เอ ซี ซี พี จี เอ็ม พี และฮาลาล เครื่องดื่มใยอาหารกลิ่นกีวี นวัตกรรมล่าสุดเพื่อการดีท็อกซ์สารพิษในร่างกาย สนใจโทรด่วนหาเราตอนนี้ที่ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สี่ ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด หรือ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สี่ ห้า แปด สี่ สี่ แปด
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
ช่วง เพียวไลฟ์ Get Rich
ตอนนี้นะคะเราก็มานั่งพูดคุยกันต่อนะคะกับคุณแม็กค่ะที่เขามีประสบการณ์ทางด้านธุรกิจที่เยอะแยะมากมายเลยค่ะเคยประสบความสำเร็จมาแล้วนะคะกว่าร้อยล้านค่ะเราก็เจอวิกฤตนะคะฟองสบู่แตกและตอนนี้ค่ะเขาก็ได้หันมาทำธุรกิจในงานเครือข่ายค่ะครั้งที่แล้วค่ะในเบรกที่แล้วค่ะคุณแม็กเราพูดถึงก่อนหน้านี้ห้าปีอยากให้คุณแม็กเล่าถึงประสบการณ์ก่อนหน้านี้ให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงค่ะ
ครับ ครับด้วยความยินดีครับ เอ่อ อย่างที่เรียนไปใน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 เทปก่อนหน้านี้นะครับ
ค่ะ
ว่าณวันที่มีที่สุดเนี่ยแน่นอนทุกคนนะฮะส่วนใหญ่จะลืมมองว่า จะมีหลุมอะไรอยู่ข้างหน้าบ้าง
ค่ะ
เพราะเวลาที่เราหัวเราะเวลาเรามีความสุขเนี่ยเราแทบจะไม่ได้มองความทุกข์เลย
ค่ะ
เราจะไม่มีบทเรียนในชีวิตเลย แต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดเราสังเกตดูนะครับถ้าเกิดวันใดที่เรามีความทุกข์เราจะจำมันแม่น
ค่ะ
แล้วเราส่วนใหญ่แล้วเราจะไม่เราจะไม่ทุกข์อีกในเรื่องนั้นนะครับในภายหน้าผมเองก็เช่นกันนะครับในวันที่เรามีทุกอย่างแต่ก็ทำงานหนักนะครับ ยอดหนี้ ภาระทั้งหมดณณ ปีสี่หกนะครับกรกฎาคมสี่หกประมาณนี้นะครับ รวมดอกเบี้ยด้วยเนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบหกร้อยล้านบาทที่เป็นหนี้แบงค์
อืมค่ะ
นะครับก็กลายเป็นว่า ธุรกิจต่างๆแม้กระทั่งบ้านที่กรุงเทพซื้อบ้าน ค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงเพราะว่าอยากอยากจะซื้อเป็นที่ที่พักผ่อนด้วยตอนนั้นอยากจะเกษียณตอนอายุสี่สิบ
ค่ะ อืม
นะครับเพราะว่าไม่อยากจะทำงานจนถึงอายุหกเจ็ดสิบเหมือนกับคนรุ่นก่อนๆนะครับซึ่งการทำงานมันดีนะฮะคุณนัทแต่เนื่องจากว่าผมผมเรียนมาทางด้านนี้ผมก็อยากเกษียณก่อนเพื่อว่าจะได้มีเวลาทำประโยชน์ให้คนอื่นบ้าง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือว่าจะได้มีเวลาพักผ่อนบ้าง
ค่ะ
นะครับ แต่ใครจะมาคิดว่าอายุ สี่สิบ เราต้องมานับหนึ่งใหม่
ค่ะ
นะครับ เมื่อกี้เมื่อสักครู่ที่พูดย้อนกลับไปก็คือว่าหลังจากณวันที่พอปี สี่สิบ ปั๊บเนื่องจากเรากู้เงินเป็นเงินบาท offshore มานะคือกู้จากต่างประเทศมาเป็นเป็นสกุลดอลลาร์
อืม ค่ะ
สิบล้านสามแสนเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์
ค่ะ
พอลดค่าเงินบาทตู้มหนึ่งหนึ่งกรกฎาคมสี่สิบ
ค่ะ
ค่าเงินวิ่งไปวันแรกเลยห้าสิบห้าบาท
ค่ะ
วันที่สามก็คือวันจันทร์ ผมมีหนี้เพิ่มมาอีกหนึ่งร้อยสามสิบล้านทันทีเลย
อืม
นะครับสร้างธุรกิจขึ้นมาปีสามแปด สามเก้าพอปีสี่สิบปั๊บเนี่ย แน่นอนมันยังไม่ถึงจุดคุ้มทุนถูกไหมฮะ
ค่ะ
จากหนี้สี่ร้อยแปดสิบล้านกลายเป็นเกือบหกร้อยล้านบาทเนี่ย ผมว่ามันอยู่ค่อนข้างยากโดยเฉพาะเราเป็นเด็กที่ไม่มีประสบการณ์
ใช่ ค่ะ แล้วก็อายุยังก็ถือว่ายังไม่เยอะมากสำหรับหนี้ขนาดนี้นะคะคุณแม็ก
นะครับ ยี่สิบแปด ปี นี่หกร้อยล้าน
อืม เยอะมากๆค่ะ
นะครับครับก็ก็ณวันนั้นนี่พูดอยู่กับตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าทำไมเราถึงโชคร้ายขนาดนี้นะครับพูดทุกวันเลยจนแทบจะเป็นโรคประสาทนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่วันนั้นผมได้มาสองอย่างพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าแต่ว่าจะรู้ก็คือณวันนี้เรารู้ว่าหนึ่งเนี่ย อะไรที่ผิดพลาด
ค่ะ
และทางต่อไปอะไรคือไม่ผิดพลาดละ
ค่ะ
นะครับกับสองคุณค่าของเงิน
ค่ะ
ต่อไปใช้ต้องระวังยังไงบ้างนะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยอย่างที่ที่ที่เรียนไปโอ้โหใช้ใช้ใช้แบบไม่รอบคอบ
ค่ะ ค่ะ
และไม่รู้ค่าแต่ว่าผมไม่เคยใช้เงินทะเลเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
แต่ข้อดีก็คือมันทำให้ผมได้วางธุรกิจ ที่ผมเคยทำมา
ค่ะ
และผมเริ่มต้นใหม่ โดยไม่มีหนี้อีกแล้วนะครับนั่นคือข้อดีนะครับแล้วก็ถึงหน้าวันนี้เนี่ยผมยังขอบคุณ
อืม ค่ะ
ปี สี่สิบ ที่เกิดขึ้นเลยณวันนี้นะครับ
อืม ค่ะ
เพราะว่ามันทำให้ผมถ้าเกิดผมผมยังไม่ยังไม่กระทบวิกฤตเนี่ยณวันนี้ยังคงเหนือยังคงเป็นหนี้อีกอีกเยอะอีกหลายร้อยล้าน
ค่ะ
แน่นอนล่ะคนเป็นหนี้เยอะคนมีภาระเยอะในขณะที่อายุยังยังสามสิบกว่าจะสี่สิบณเวลานี้นะครับคงไม่มีความสุขนะคุณนัทนะ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าณวันนี้เนี่ยผมได้เริ่มต้นใหม่โดยไม่มีหนี้แล้ว
ค่ะ
นะครับก็แปลว่าผมมีต้นทุนที่เป็นบวกมากกว่าคนอื่น
ใช่
แถมผมยังรู้แล้วว่าทางไหนผิดพลาดทางไหนที่เป็นทางที่ว่าไม่มีหลุมไม่มีบ่อละ
ค่ะ
ผมก็เดินได้เร็วกว่าคนอื่นนะครับอันนี้คือเหตุผลนะครับว่าทำไมผมถึงสนใจธุรกิจเครือข่าย
ค่ะ ค่ะ
นะครับหลังจากที่ศึกษามาดูปรากฏว่าผมหาข้อจุดอ่อนของตัวเองกับข้อเสียของตัวเองนะครับคือถ้าวันใดถ้าเกิดผมทำธุรกิจเองคนเดียวถ้าเกิดอะไรขึ้นผมไม่ได้คนเดียว ลูกน้องอีกสองร้อยคน
ค่ะ
พังไปด้วยเลย
ค่ะ
นะครับแบงก์ก็พังด้วย
ใช่
นะครับเพราะเราก็กู้แบงก์เยอะตอนนั้นกู้แบงก์เป็นเป็น syndicate loan ก็คือแบงก์หลายแบงก์รวมกันปล่อยผม
ค่ะ
เนื่องจากว่า มูลหนี้เราเยอะ
ค่ะ
นะครับ ก็หลังจากนั้นเนี่ยพอเราดูปั๊บเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าก็คือ study เยอะคิดมาเป็นปีเลยนะฮะคุณนัทว่าจะทำไงให้หลุดจากจุดนี้ไปให้ได้
ค่ะ
และจะทำไงให้กลับไปอยู่จุดเดิมได้
ค่ะ
โดยไม่มีหนี้
ค่ะ
นะครับ ถ้าทำคนเดียวก็คือพังคนเดียว แต่ถ้าเกิดมีครอบครัวด้วยก็เสร็จไปด้วย ลูกน้องเสร็จไปด้วย ซึ่งเขาคือครอบครัวของเรา
ค่ะ
นะครับ แต่ถ้าเป็นธุรกิจหนึ่งที่ว่าเราสามารถเดินหน้าได้ โดยที่ว่าเราต้นทุนเราเป็น zero เป็นศูนย์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แถมเรายังต่อยอดได้เยอะทำธุรกิจเป็น global ได้
ค่ะ
นะครับ ผมว่า หลายๆ คนช่วยกันทำงานนึกดีกว่าคนหนึ่งคนเนี่ยหาเงินหนึ่งล้าน กับคนพันคนช่วยกันหาหนึ่งล้านบาทเนี่ยถึงแม้วันไหนที่ว่าผมอาจจะไปธุระที่ต่างประเทศหรือไม่อยู่ธุรกิจก็ยังเดินหน้าได้ต่อ
ค่ะ
มันเป็นหนทางที่ดีที่สุด
ใช่แล้วค่ะและเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายคนคงสงสัยค่ะ
นะครับ ครับ
คุณแม็กว่าทำไมคุณแม็กเนี่ยถึงเอาหนี้ก้อนนั้นออกไปได้หรือว่ามีวิธียังไงคะถึงแบบใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้ได้โดยที่เอาหนี้ร้อยล้านโห
อ๋อ หายไปได้ยังไงใช่ไหมครับมีโทรศัพท์มาถึงผมเยอะเลยนะครับทำให้ผมรู้ว่าหลายๆสายเนี่ยหลายๆทุกท่านเนี่ยเยอะเลยฮะเป็นสิบสิบสายนะฮะยังเป็นทุกเรื่องเรื่องการเงินอยู่
ออกไปได้ ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับและทุกคนถามว่าผมผ่านจุดนั้นได้ยังไง
ค่ะ
นะครับผมเล่าให้ฟังนิดนึงก่อนว่าที่จะผ่านจุดนั้นได้นะฮะคือพูดแต่ผลลัพธ์เนี่ยฟังง่ายพูดณวันนี้ฟังง่ายแต่ว่าที่จะเดินมาถึงวันนี้ได้เนี่ย
ค่ะ
จากมีเงินเป็นร้อยล้าน บินไปฮ่องกงเพื่อไปกินติ่มซำที่ที่ซิมซาจุยเพราะอร่อยตอนเย็นบินกลับมา
ค่ะ ค่ะ
ทำงานต่อใช่วันหนึ่งไปสิงคโปร์แถวคาคี
ค่ะ
อาหารแถวริมน้ำอร่อย
ค่ะ
นะฮะที่ที่ริมน้ำแล้วก็ตอนเย็นก็บินกลับ
ค่ะ
ใช้ใช้ชีวิตอย่างนั้น ก็แต่ว่ากลับมาก็ทำงานหนักทำงานถึงตีหนึ่ง
อืม ค่ะ
พอจะง่วงก็กินกาแฟ
ค่ะ
แล้วก็มีบ้านบ้านค่อนข้างจะสวยนะครับถ้าเทปที่แล้วมีท่านจะเห็นอยู่อยู่หลังข้างหลังเป็นเขาเลย แต่ไม่ได้ไปนอนเลยก็คือพอง่วงปั๊บก็นอนเนี่ยนอนหลังโต๊ะที่ทำงาน
นอนทำค่ะ
พอพอหายง่วงก็ตื่นขึ้นมาทำงานต่อ
ค่ะ
นะครับ ผมก็ทำ ที ดี อาร์ ก็คือโอนทรัพย์ทั้งหมดให้แบงค์ด้วยเหตุผลข้อเดียวคือถ้าล้มก่อน ลุกก่อน
อืมค่ะ
ด้วย policy นี้บ้านหลังหนึ่งยี่สิบกว่าล้านก็คือนี่แบงค์ตอนนั้นอยู่ไม่ถึงยี่สิบเพราะผมดาใจดาวใจตกแต่งไปเยอะ
อืม
โอนให้นี้แบงค์ได้หมดเลย บ้านเบิ้ลทรัพย์สินโอนให้แบงค์หมดเลย
อ๋อ
รถเบนซ์ก็โอนให้โอนให้เจ้าหนี้นะฮะเพราะว่าแบงค์คงไม่รับรถเบนซ์
ค่ะ ค่ะ
เจ้าหนี้สมมติว่าเบนซ์นี่อยู่สามล้านก็บอกว่าผมเหลืออยู่แค่นี้จริงๆหมดตัวแล้วคุณเช็คดูได้เลย ตีราคามาสองล้าน